คุณผู้ชมค่ะหมอลำไอดอลซีซั่น2เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับหมอลำไอดอลซึ่งต้องบอกค่ะว่านี่ นะคะวันนี้มี live streaming ด้วยสดๆนะคะหน้าเพจของหมอลำไอดอลแล้วก็มีคนเข้าไปดูกันค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นทีมของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะมาคัดเลือกด้วยตนเองเลย ซึ่งต้องบอกว่าดิฉันได้เข้าไปดู บอสบิ๊กวันนี้แล้วนะคะดิฉันค่อนข้างจะ หวั่นไหวเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าบอสบิ๊กค่อนข้างหล่อมากเลยทีเดียว และคนที่มาออดิชั่นในวันนี้นะคะ มีจำนวนคนมากกว่า100กว่าคนเลยทีเดียวนะคะที่แห่มา ในการแบบแข่งขันในวันนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกค่ะว่าบรรยากาศในการ แข่งขันในวันนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นไปด้วยความสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีคนเก่งๆมาเยอะมาก แป๊บนึงนะคะ แล้วไลฟ์เขาอยู่ไหนกันนะ เดี๋ยวดิฉันขอดูไลฟ์หน่อย เขาไลฟ์กันด้วยนี่ใช่ไหมวันนี้ ใช่วันนี้เขาไลฟ์กันด้วยนี่ แล้วไลฟ์วิดีโอเขาอยู่ไหนอะ ไหนอะ เฮ้ยวันนี้เขามีไลฟ์กันด้วยนี่หมอลำไอดอลเอ้าแล้วที่ฉันแชร์ไปอะ แล้วไลฟ์เขาหายไปไหนอะ ไหนเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ทุกคนที่ฉันแชร์ไลฟ์เข้ามานะ เนี่ย เอ้าเขาลบไลฟ์เหรอ เขาลบไลฟ์ทิ้งอะทุกคน แรงมาก แปลว่าไลฟ์ไอ้นี่จบแล้วแล้วก็คือลบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านี่ วันนี้ที่ฉันคือหวั่นไหวกับบอสบิ๊กมากเลยอะคือดิฉันกำลังคิดอยู่ว่า
ครับ
ปีเนี้ย
เมื่อกี้มีคนตามหาคุณใช่ไหม
คือฉันน่ะต้องเชียร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วแหละ แต่ว่า
เขาตามหาคุณหรือคุณตามหาเขา
ตามหาเขามาแต่ละครั้งก็ไม่ได้เจอกันสักที
ฉันมีสิทธิ์ในการที่
เออ
วันนี้ก็เลยอยากเจอหน่อย
จะแบบว่า
และหากันจนเจอเนาะ
เจอแล้วในโรงอาหาร
ปันใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มองอีสานกันขนาดไหนครับเมื่อกี้
มาดูดิ
เพราะอีสานกันสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนไม่เคยเจอกันมา100
เออ
ปี
แล้วคือฉันน่าชอบพิธีกรคนนี้อยู่
จ้อช้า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 
หายคิดถึงไหม
แล้วของ Workpoint นะคะ แล้วดิฉันน่ะ
ก่อนได้กำลังใจจาก
ขออนุญาตจิ้นได้ไหม
เจ๊แล้ว
เจ๊เจ๊ว่าไงบ้างวันนี้
เนี่ย
เจ๊บอกว่าเออสู้ๆสู้ๆนะ
เออ
แล้วคือเขาน่ารักมากเลยเนาะ
อ่ะกับ
บอสบิ๊กน่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ ที่ให้สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็บรรยากาศในการ เขาเรียกว่าอะไรอะในการ ออดิชั่นในวันนี้ก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานค่ะ แล้วก็ หล่อมากๆเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ใครที่อยากดูนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ ติดตามได้เลยสำหรับหมอลำไอดอลนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นคิวของแม่แอนอรดีนะคะ แม่แอนอรดีน่าจะมาพรุ่งนี้ ใครที่อยากดูหมอลำไอดอลเร็วๆนี้ต้องติดตามนะคะ และวิธีการในการคัดเลือกจะคัดเลือกยังไงนะคะ เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะคะ